สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะมาชมค่ะ ต้นไม้นะคะชนิดไหนนะคะที่สามารถปลูกนะคะในบริเวณที่น้ำท่วมขังได้ค่ะ ต้นนี้นะคะต้นประดู่แดงค่ะ น้ำท่วมขังนะคะนานมากเลยค่ะ ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเลยนะคะ จนถึงตอนนี้ค่ะเดือน ตุลาคมนะคะ ก็เกือบๆ2เดือนแล้วนะคะ น้ำยังไม่ลดเลยค่ะ ต้นต่อมาก็คือยางนานะคะ น่าปลูกมากๆเลยค่ะ สามารถปลูกบริเวณที่มีน้ำท่วมขังได้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นต้นสักทองค่ะ ไม่ทนต่อน้ำท่วมนะคะ ไม่แนะนำให้ปลูกบริเวณที่มีน้ำท่วมขังนะคะ ท่านไหนนะคะ จะปลูกสักทองนะคะ ปลูกบริเวณที่น้ำไม่ท่วมขังนะคะ ต่อมาก็คือยางพลวงค่ะ หรือว่าต้นกรุงนะคะ ต้นยังสวยอยู่ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นพยอมค่ะ น้ำท่วมนานมากเลยนะคะ ต้นยังสวยงามแล้วก็แตกยอดค่ะ เป็นต้นไม้นะคะที่น่าปลูกมากๆเลยนะคะ เป็นไม้เศรษฐกิจค่ะ สร้างร่มเงานะคะ สร้างแหล่งอาหารค่ะ สามารถนำเชื้อเห็ดนะคะ มาปลูกได้ค่ะ ก็คือเห็ดละโงกนะคะ เห็ดตะไคร้ แล้วก็เห็ดป่าชนิดต่างๆนะคะ ที่สามารถรับประทานได้ค่ะ เห็ดเผาะนะคะ ดูสิคะ ต้นยางนาค่ะ สวยงามนะคะ แตกยอดค่ะ ปลูกบริเวณที่มีน้ำท่วมขังได้นะคะ นี่คือประสบการณ์จริงจากแอดมินเลยค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ที่แอดมินปลูกนะคะ ก็จะมีนะคะ มียางนานะคะ ยางพลวงค่ะ ต้นประดู่นะคะ ต้นกรุงค่ะ มะค่าโมงนะคะ เป็นพืชที่สามารถนะคะ ปลูกบริเวณที่น้ำท่วมขังได้ค่ะ สักทองนะคะ ไม่แนะนำเลยค่ะ ปลูกบริเวณที่ไม่มีน้ำท่วมขังนะคะ จะดีมากกว่าค่ะ ปลูกต้นไม้นะคะ ตระกูลยางนะคะ เพื่อเป็นแหล่งอาหารนะคะ สร้างร่มเงาค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ